จ่าย1 ล้านบาท แล้วจะย้อนอดีตได้จริงเหรอครับ
ได้สิคะ เพียงแค่คุณบอกฉันว่าคุณอยากจะกลับไปตอนไหน ฉันก็จะส่งคุณกลับไปเวลานั้นค่ะ ถ้าไม่สนใจเนี่ย ประตูนี้จะปิดแล้วนะคะ
ตกลงครับ ผมจะจ่ายคุณ1 ล้านบาท คุณช่วยพาผมกลับไปเมื่อ3 ปีก่อน ก่อนที่อิงฟ้าจะไปต่างประเทศได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจัดการให้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอให้สนุกกับอดีตนะคะ
เฮ้ย นี่เราย้อนกลับมาในอดีตได้จริงๆเหรอวะเนี่ย นี่อิงฟ้าไปไหนเนี่ย
อืม ไงไอ้รอนานไหมจ๊ะเพื่อนรัก พอดีรถติดอ่ะขอโทษด้วยนะ นี่นายเป็นไรอ่ะ หน้าฉัน มีอะไรติดอยู่เหรอ
อ๋อเปล่า ไม่มีอะไร
โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วเรารีบไปเรียนเถอะฉันไม่อยากโดนอาจารย์ว่า
ครั้งนี้เราต้องบอกชอบอิงฟ้าให้ได้ เพราะถ้าเราแก้ไขอดีตได้ ปัจจุบันอนาคตของเราก็จะเปลี่ยน เราเคยผิดพลาดมาครั้งหนึ่งแล้ว เราจะไม่ทำผิดพลาดอีก จำไว้เจ้าไอ
วันนี้ เราต้องบอกชอบอิงฟ้าให้ได้
ไงไอ้วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกด้วย เราได้ทุนไปเรียนต่างประเทศแล้วนะ
อืม ยินดีด้วยนะ เราก็ มีอะไรจะบอกเหมือนกัน
เอ๊ะ แป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะอาจารย์ มีอะไรเหรอคะ เอกสารไม่ครบเหรอคะ เดี๋ยวหนูรีบเอาไปให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ไอ้เดี๋ยวเรามานะ เราไปหาอาจารย์แป๊บนึง พอดีว่ามีเรื่องเอกสารนิดหน่อยอะ
ถ้าเราไม่บอกชอบอิงฟ้าตอนนี้ เราก็จะไม่มีโอกาสแล้วนะ อิงฟ้า คือเรา เฮ้ย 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 เฮ้ย
พี่ไอ้ พี่ไอ้
เฮ้ย ทำไมฉันกลับมาอยู่ที่บ้านได้วะ
เนี่ย พี่ใครแล้วพี่เพ้อปะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เดวิด ฉันจำได้นะเว้ย ว่าฉันน่ะย้อนอดีตได้
โห พี่ไอ้ พี่ฝันว่าย้อนอดีต ผมก็ย้อนอดีตได้เหมือนกันนะดิ อีกอย่างนะ บนโลกใบเนี้ยเนี่ย ไม่มีใครสามารถย้อนอดีตได้หรอกพี่ แค่นาทีเดียวเนี่ยยังย้อนไม่ได้เลย พี่เนี่ย ถ้าจะเพี้ยนไปกันใหญ่แล้วนะ
สงสัยเราคงจะคิดถึงอิงฟ้ามากไป
เออพี่ ผมเกือบลืมบอกพี่เลย เพื่อนพี่มาหาน่ะ รออยู่หน้าประตูอะพี่ เขารอพี่นานแล้วนะ รีบไปดูเถอะ
อิงฟ้า
ไอซ์เรากลับมาแล้ว เราขอโทษนะ ที่ไม่ได้ติดต่อไอซ์เลย คือพอเราไปถึงต่างประเทศ โทรศัพท์เราก็หาย เรา
หมื่นพันถ้อยคำที่อยู่ข้างใน แอบหวังให้เธอได้
อิงฟ้า เราชอบอิงฟ้านะ ชอบมาตลอด อย่าหายไปไหนอีกนะ
ที่เรากลับมาเพื่อจะบอกว่าเราชอบไอซ์เหมือนกันนะ เราคิดถึงไอซ์ทุกวันเลยนะ
ตอนนี้ผมไม่สนใจแล้วว่าอดีตที่ผ่านมา ผมจะเคยผิดพลาดแค่ไหน พอตอนนี้ผมรู้แล้วว่าถ้าเราปล่อยวางอดีต แล้วอยู่กับปัจจุบัน สิ่งดีๆ จะเข้ามาหาเราแน่นอน